เข้ามาติดตามข่าวกันต่อค่ะ ไปเบิงทางกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 ค่ะ จัดกำลังพลจิตอาสาบริจาคโลหิตอยู่ที่โรงพยาบาลอุดรธานีค่ะ เพื่อซอยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะ แล้วก็มีความต้องการโลหิตรวมไปถึงสำรองโลหิตให้กับโรงพยาบาลไว้ใส่ในยามวิกฤตพร้อมค่ะ กำลังพลจิตอาสากองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 ลงพื้นที่โรงพยาบาลอุดรธานีค่ะ เพื่อที่สิบริจาคโลหิต ซอยเหลือนายปฏิพัฒน์คำผ้าแล้วก็นายแพงนะคะคำเกิด ผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะ ที่มีความต้องการโลหิต โดยญาติได้ประสานผ่านเพจอุดรธานีอัปเดตนะคะ ซึ่งกำลังพลของหน่วยค่ะ ที่มีความสมัครใจกะได้ร่วมบริจาคโลหิตซอยเหลือไปทั้งสิ้น 2,100 ซีซีน้ำกันนะคะ
ครับ
พร้อมทั้งเป็นการสำรองโลหิตให้กับโรงพยาบาลไว้ใส่ในยามขาดแคลนพร้อมด้วยค่ะ
ครับจากการที่กำลังพลจิตอาสาของหน่วยทหารในพื้นที่ได้เข้าร่วมบริจาคโลหิตในเทื่อนี้ครับคณะบุคลากรทางการแพทย์เหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีเพิ่นก็รู้สึกยินดีอย่างหลายเลยล่ะครับแล้วก็ได้ขอบคุณที่หน่วยทหารได้จัดกำลังพลจิตอาสาเข้าร่วมบริจาคโลหิตในเทื่อนี้ครับกรมทหารราบที่
ค่ะ
13 โดยกองพันทหารราบที่ 2 ครับกันยังคงสิมีการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้โรงพยาบาลนี้มีโลหิตสำรองเพียงพอต่อการรักษาและการดูแลผู้เจ็บป่วยครับซึ่งเป็นการซอยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามแนวทางจิตอาสารวมไปถึงเป็นการแสดงเห็นถึงการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ดูแลประชาชนในยามทุกข์ยามยากนำ
ค่ะ
นะครับ
อันบ่แม่นว่าผู้ป่วยนี่เล่าเลือดกรุ๊ปนี้เล่าเลือดกรุ๊ปบีแต่ว่าข่อยเลือดกรุ๊ปโอข่อยสิให้เลาได้จั่งใดบ่แม่นเด้ค่ะ
อ่า อ่า ครับ
เฮาไปบริจาคเลือดนี่เพิ่นสิไปสำรองไว้ในธนาคารเลือดเพิ่นสิไปแลกเปลี่ยนกันออกมาเพิ่นสิมีวิธีบริหารจัดการเพราะนั้นแล้วอย่าคิดว่ากรุ๊ปเลือดบ่ตรงกันให้กันบ่ได้ดอกบ่แม่นนะคะ
อืม ครับ คิดว่าเฮาบ่ได้มีกลุ่มเลือดตรงกับผู้ป่วยก็เลยไปบ่ไปบริจาคบ่แม่น
แม่น บ่แม่นค่ะ
นะครับสามารถบริจาคได้ทุกกลุ่มเลือดทุกกลุ่มเลือดนั่นแหละครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
เอา